แม่ค้าปูไข่รับตรงๆใช้ไข่เค็มแทนไข่ปูขายมานานหลายปีเชื่อว่าคนซื้อรู้กันหมดแล้วจากกรณีมีชาวบ้านในระยองไปซื้อไข่ปูดองน้ำปลามาทานปรากฏว่าเมื่อแกะออกมาแล้วไข่ที่อยู่ด้านในปูนั้นเป็นไข่เค็มจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีการเดินทางไปพบปะกับคนที่ได้มีการซื้อปูคือนางสาวภัทรนันท์อายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดระยองและคุณภัทรนันท์ได้เล่าให้ฟังว่ารู้สึกผิดหวังอยากฝากไปถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของให้ขายให้ตรงปกเพื่อรักษาชื่อเสียงของแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดระยองถ้าเกิดมีลูกค้ามาท่องเที่ยวและซื้อไปเจอเหตุการณ์แบบนี้อาจทำให้เกิดผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองได้ต่อมาผู้สื่อข่าวได้มีการเดินทางไปยังพื้นที่ขายของริมทะเลอยู่ที่สวนสนตำบลแพอำเภอเมืองจังหวัดระยองผู้สื่อข่าวได้ไปพบกับร้านค้าที่ขายปูไข่ดองน้ำปลาให้กับคุณภัทรนันท์โดยป้าไหวอายุ ห้าสิบสอง ปีคนขายปูไข่ดองน้ำปลาบอกว่าไข่ที่ใช้ใส่ลงไปในปูม้านั้นใช้ไข่เค็มจริงๆไม่ได้เป็นไข่ปูตามธรรมชาติในกระดองปูซึ่งลูกค้าที่มาซื้อไปทานส่วนใหญ่จะทราบดีมีนักท่องเที่ยวมากมายเดินทางมาจากหลากหลายจังหวัดทั้งทางภาคอีสานทางภาคเหนือที่ซื้อไปทานเขาทราบกันดีอยู่แล้วว่าไข่ที่ใส่อยู่ในปูดองนั้นเป็นไข่เค็มไม่ใช่ไข่ปูแท้ป้าไหวเล่าอีกว่าเราขายมานานหลายปีแล้วก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งมาทำจึงขอความเป็นธรรมให้กับคนขายด้วยที่มีข่าวออกไปจนทำให้เกิดความเสียหายโดยแม่ค้ายังได้ระบุอีกว่าอีกหน่อยทางร้านจะขึ้นป้ายเลยว่าปูดองไข่เค็มตรงจุดนี้ที่มีการขายมีบางร้านที่มีปูดองไข่เค็มของแท้จริงๆเป็นปูจริงๆแต่ขายไม่ได้เลยวันหนึ่งจะขายได้ไม่กี่กล่องเนื่องจากไข่ปูของจริงนั้นมีสีสันไม่สวยงามไม่น่ารับประทานแต่เราก็มีให้กับลูกค้าเลือกแต่เป็นทางเลือกที่อยากจะฝากไปถึงสื่อสังคมออนไลน์ก่อนซื้อให้ถามแม่ค้าตรงๆเลยว่าไข่ปูที่อยู่ในกระดองนั้นเป็นไข่เค็มหรือไข่ปูเพื่อจะได้ไม่เกิดความเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน